สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้อยู่ท้ายตลาดสดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับเห็นคุณลุงเพิ่นขายไก่อยู่หม่องนี้นะครับซึ่งไก่เพิ่นนี่โอ้เป็นตาแซ่บแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย่างสดๆจากเตานะครับเป็นตาแซ่บแห้งครับพี่น้องครับนี่ ไม่เลยจักบาทกว่าครับลุง
สามสิบครับ
สามสิบบาทนี่ว่างอยู่นี่นี่สามสิบเบิดเลยบ่ โอ้คุณผู้ชมครับเบิ่งเอาเด้อครับ ย่างมาใหม่ๆหอนๆนี่ครับอายทวนๆเลยครับพี่น้องครับโอ้ยสามสิบบาทไม่บักใหญ่เลยพี่น้อง
ไม่บักไงจัมโบ้เลย
อ่ะ อืมไม่บักใหญ่จัมโบ้แต่ว่าขายเพียงสามสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ ไก่ย่างหลังตลาดสดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณลุงเพิ่นย่างสดๆร้อนๆอยู่หม่องนี้แหละครับอยู่เตานี่ พิกัดของร้านเพิ่นนี่อยู่ท้ายตลาดเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับพิกัดของร้านเพิ่นนะครับอยู่ท้ายตลาดเลยนะครับท้ายตลาดสดอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษเท่านี้นะครับนี่คุณลุงเพิ่นขายอยู่นี่นะครับนี่ฟังทั้งนี้ก็ พุ่นละไปทั้งตลาดทั้งตลาดข้างในนะครับ พี่น้องครับ
ย่างนะ
เอาละครับพี่น้องครับผมก็สิลองซีมเด้อบาดนี่สิลองกินให้พี่น้องเบิ่งไม้ละสามสิบบ่ครับคุณลุง
ครับครับสามสิบสามสิบคนหอนเลย
นี่แหละครับสามสามสิบบาทไม่บักไม่บักไงเลยครับพี่น้องครับเอาเบิ่งเอานี่ครับ สามสิบบาทโอ้แล้วก็ย่างเป็นตาแสบนะครับ พี่น้องครับ
เพิ่นบ่เอาไม้ใหญ่ปานใดนี่พี่ไม้ใหญ่อยู่
อืม เออพุ่นไม่ใหญ่อยู่พุ่นเนาะผมเอาใหม่หน่อยๆซ้ำนี่แหละเอ้า
เออเพิ่นเอาไม้น้อย
เดี๋ยวผมสิซีมให้คุณผู้ชมเบิ่งเด้อครับบาดนี้ เอาละครับพี่น้องครับหลังจากเลือกไก่ย่างมาแบบเกรียมๆมาแล้วสิมาลองซีมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับบาดนี้ ไก่ย่างอำเภอขุนหาญนะครับอยู่หลังตลาดของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้แห้งๆแซ่บๆหอมๆ หอมสมุนไพรตัวละพ่อใหญ่ อืม
หอมเดี๋ยวนอกสมุนไพรว่ะ
อืม อืมแซ่บครับพี่น้อง อืม ไก่ย่างสมุนไพร โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ฮ้อนๆจากเตานะครับ อือหือ อืม
เจ้า เจ็บ
อืมรสชาติเยี่ยมครับพี่น้องครับสุดยอดครับแซ่บครับ อืม นี่แหละเด้อครับคุณลุงเพิ่นย่างขายอยู่นี่ครับไม้ละ สามสิบบาทครับไก่ย่างตลาดสดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้แซ่บครับแซ่บแล้วก็ราคาถูกครับพี่น้อง เยี่ยมครับ อ่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ได้ยัง